และเช่นเคยฮะ คลิปนี้เราก็เปิดคลิปกันที่สถานที่ที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เราจะไป MotoGP กับ Castrol
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่กิจกรรมนะคะที่ Castrol เนี่ย มีความยินดีจะนำทุกท่านนะคะ ไปประสบเอ่อกับประสบการณ์ที่เงินหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็คือการไป MotoGP กับบริษัทของเรานะคะ
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของเรา และชวนเพื่อนๆเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์ MotoGP ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร ตอไม้อ่าเป็นร้านอาหารติดถนนใหญ่ ซึ่งหลายๆคนก็ชอบแวะนะร้านนี้ แล้วก็ อาหารอร่อยใช้ได้ แล้วเรากำลังจะเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามแล้ว Honda Castrol แอล ซี อาร์ นะฮะ ซึ่ง บูธ Castrol เนี่ยก็จะอยู่ในใน pit ที่เป็นซุ้มประตูคุณจะเห็นบูธต่างๆ มากมายเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือ Castrol เนี่ย Castrol เนี่ยเขาก็มีสินค้ามาจำหน่ายในงานด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้รับเชิญมาในงานนี้ เราก็จะได้บัตรสองใบแบบนี้ เป็นบัตร grandstand และบัตร วี ไอ พี Guest ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะไปดูเอ่อ garage tour ของ แอล ซี อาร์ กันเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วเราก็อยู่ที่สนามช้างเรียบร้อยแล้วก็เสียงค่อนข้างดังมากๆ คือมันเป็นสนามแข่งรถนะเราเข้าใจได้ ถ้าคุณมาคุณพก earplug มาด้วย เพราะว่าเสียงที่นี่เนี่ยยังไงก็เกินแน่นอน แต่นี่คือความเร้าใจที่ทำไม เราถึงต้องมาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง สวัสดีครับท่านแมน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit
แน่นอนที่สุดบอกเลยว่า
ซึ่ง อากาศโหดเหี้ยมมากๆ ร้อนมากๆ
ยืนตรงเนี้ยได้ลมโกกลมไม่ได้อารมณ์นะลมโกก
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากให้เรามาก็คืออยากให้เราสัมผัสประสบการณ์แบบเสียงอันเร้าใจ
ใช่
กับมุมมองที่เราไม่เคยเห็นในทีวี
อ่าใช่
อ่า อันนี้นี่เรามากับ Castrol เนาะ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะไปดู garage tour กัน
ใช่
ว่าเขา lcr Honda Castrol เนี่ยเขาทำงานยังไง ด้านล่างถูกไหม
จริงๆแล้วเป็นอะไรที่หายากนะโอกาสแบบเนี้ย
บอกว่า Exclusive ดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เข้าไปทุกคน
ก็ ใช่
ก็คือเราได้รับเกียรติจาก Castrol มาให้เข้าไปทัวร์อ่า garage tour ของเขา
จริงๆต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้โชคดีมาร่วมงานนี้ถือว่าสุดแล้วนะ
ถือว่าแจ๋วเลย
แจ๋วเลย
ถือว่าเป็น วี ไอ พี ทัวร์ของเขาเลย
ถูกต้องครับ
โอเค ได้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นไง
ไปเราไปกันดีกว่า
โอเค เอาตรงๆเราก็รู้สึกว่า การได้ลายเซ็นของนักแข่งก็เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหม แต่ที่มันไม่ธรรมดาก็คือเราได้เข้าไปดูบรรยากาศการทำงานด้านใน คือถ้าเกิดคนที่แบบเสพติดเรื่องของรถ motorcycle มากๆอ่ะ ก็จะชอบไปดูว่าเฮ้ยเขาใช้เบรกแบบไหน ใช้ จานเบรกอะไร ใช้ปั๊มเบรกอะไรอะไรอย่างเงี้ย Because of like uh, they pass very fast. It's not same like in the grandstand.
Yeah. Yeah, it's different.
Yeah, it's different. They pass very fast and like, yeah, it's a new experience for me. It's very good.
Yeah.
Yeah. แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ pit wall เขาเรียกว่า pit wall เพราะว่ามันอยู่ติดกับ track เลย แล้วก็เป็นจุดที่อยู่ระหว่าง paddock กับตัวตัว pit ของนักแข่งที่เขาจะ ออกมาตรงนี้แล้วก็ตรงเข้าไปที่ที่จะเป็น track ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่แบบ ชิด pit wall เลยก็คือจุดที่เขาจะโชว์ป้ายเพื่อแสดงเวลาให้นักแข่งทราบ เราก็จะเห็นรถแข่งที่ผ่านไป เพราะว่าอันนี้เนี่ย คือเขาให้เหตุผลว่าเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วรถแข่งจะต้องกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนยางหลัง เนื่องจากสนามนี้ร้อนมาก เขาต้องทำเวลา เพราะว่าอันนี้คือรอบ qualify เขาต้องการเวลาที่ดีที่สุด เหตุผลที่เขาให้เมื่อกี้ก็คือเขาต้องเปลี่ยนยางเพราะว่ายางมันถูกใช้เนี่ยสี่ถึงห้ารอบก็คือจะทำเวลาสูงสุด อันนี้เจ้ากล้องออกมาแล้วสมเกียรติจันทรา และยางต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมเท่านั้น Thank you very much. Excited. It's a new experience for me. Thank you very much. อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการแจกลายเซ็นของโจแอนเมียและลูก้านะฮะ ก็แฟนๆก็มารอคิวแล้วก็เอาของมาให้เขาเซ็น ซึ่งอันนี้เราเราก็จะเห็นได้ว่าเขาจะให้เซ็นคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้น ซึ่งคุณก็จะต้องต่อแถวแล้วก็เข้ามาผ่านให้นักแข่งเราเซ็นแล้วก็ออกไปทางนี้ ถ้าใครที่มาทริปกับเราแน่นอนว่าก็จะมีของ Castrol เต็มตัวไปหมดให้เขาได้เซ็นแน่นอน ให้คุณได้เซ็นแบบใกล้ๆ และหลังจากที่เราแข่งจบวันแรกแล้วทาง Castrol เนี่ยเขาก็จัด Meet and Greet ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเครสโก้นะทุกคนกับห้อง The Grand Atrium ไปดูกัน
หวังว่ากิจกรรม MotoGP ในวันนี้จะเป็นที่สนุกสนานแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
และก่อนอื่นวันนี้ในนามตัวแทนของทาง Castrol ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกับในช่วงเวลา Exclusive ในครั้งนี้กับในช่วงของ Meet and Greet ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับจวนเบียร์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
Well, we, I think today we make a great job. I think we managed to be inside the top ten.
Big round of applause for one more time!
ในในเกี่ยวกับวันนี้หลังจากที่เรา
I can believe Castrol that is number one.
เขาบอกว่านะคะกับ Castrol เนี่ยแล้วก็เป็น number one แล้วก็ Honda ก็เป็น number one L C R ก็เป็น number one นี่คือความเป็น number one ของเรา
Thank you for running about uh, on a high
สวัสดีค่ะ
You can feel the, the I want to start the championship with uh, some points.
อ่านี่ And yes for the next shot นี่ใส่เลย โอ้โห
Because you're gonna tell us what to use because uh, we are Castrol, right?
Yes.
ก็อันนี้เป็น moment พิเศษมาก ๆ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บน grid start ก็คืออยู่หน้า คือเขากำลังจะออกสตาร์ทกันแล้ว แล้วก็เขากำลังเตรียมรถกันอยู่ แต่ว่าเราได้รับอนุญาตให้ลงมาตรงนี้ได้อยู่ใน moment นี้ ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ I will be follow you all the time. ตัวเฮียเองก็เข้ามาอยู่ในร่มก่อน ขณะที่รอเวลาสตาร์ท It means that like every team need to have like a spare bike
Yes.
to prepare
To be ready in the same configuration as exactly the same the bike on the grid.
if yeah Ah, the setup and everything exactly the same.
Everything is exactly the same.
In case that they have something happen in the warm-up lap or something like that, they need to come back.
Yes. They will, everybody will run up the bike in order to have it warm and not cold.
Uh-huh.
In case it crash, he has to come back.
Uh-huh. เขาจะทำการสตาร์ทรถเพื่อเตรียมพร้อม ในกรณีที่หากเกิดอะไรขึ้นในรอบ warm up เราจะมีรถสำรองพร้อมใช้ รถนักแข่งจะกลับมาเปลี่ยนรถได้ทันที
ข่าวของไทยเลยนะเขาก็ไม่เข้านะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของความพิเศษในงาน พี ที Grand Prix of Thailand หรือว่า MotoGP Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่สนามบุรีรัมย์ก็ต้องบอกว่าเป็นความ Exclusive จริง ๆ ที่ Castrol ให้เรามาได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้ ไม่เคยเข้าไปใน grid walk มาก่อน ไม่เคยเข้าไปใน moment ณตรงนั้นมาก่อนก่อนที่เขาจะสตาร์ท นี่คือความพิเศษอย่างหนึ่งของ Castrol MotoGP สองพันยี่สิบห้า ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ PlayfulRide เพื่อท่านที่จะไม่พลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับรถ motorcycle และก็gadget ต่างๆ เกี่ยวกับ branding เกี่ยวกับ motorcycle ทั้งหมด ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยครับ